การผ่อนปลนในเรื่องของมาตรการสามารถที่เปิดให้กับร้านอาหารได้จำหน่ายอาหาร
ใช่ค่ะ
แล้วก็สามารถนั่งในสถานที่ประกอบการได้
ใช่ค่ะ
แต่ว่าก็จะต้องมีมาตรการคุมเข้มในเรื่องของระยะห่างมากมาย
อืม
ซึ่งบรรยากาศของที่จังหวัดพิจิตรจะเป็นอย่างไรนะฮะทีมข่าวของเราเนี่ยไปเก็บภาพบรรยากาศมาแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ
วันแรกของการเปิดให้ลูกค้านั่งทานอาหารในร้านได้ ร้านอาหารในจังหวัดพิจิตรต่างขานรับมาตรการผ่อนปรน พร้อมให้ความร่วมมือจัดระยะห่างที่นั่ง ตั้งเจลแอลกอฮอล์เตรียมจุดล้างมือ และใส่หน้ากากอนามัยบริการลูกค้า หลังจากที่จังหวัดพิจิตรออกประกาศผ่อนปรนให้ลูกค้านั่งทานอาหารที่ร้านได้เป็นวันแรก แต่ให้เว้นระยะห่างระหว่างโต๊ะอย่างน้อยหนึ่งเมตร และลดใช้บริการให้สั้นที่สุดทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรลงพื้นที่สำรวจการให้บริการของร้านอาหารต่างๆในพื้นที่อำเภอเมืองพิจิตรพบว่าบรรยากาศแต่ละร้านยังคงสงบเรียบร้อย ลูกค้ายังนิยมซื้อกลับไปทานที่บ้านมากกว่านั่งทานที่ร้าน ซึ่งร้านอาหารเองก็มีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดจากเชื้อโควิด สิบเก้า ตามหลักปฏิบัติของกระทรวงสาธารณสุขด้วยค่ะ ด้านผู้ประกอบการต่างพึงพอใจในมาตรการผ่อนปรนของจังหวัดพิจิตร เพราะการที่ร้านอาหารต่างๆ สามารถเปิดให้ลูกค้านั่งทานที่ร้านได้ ส่งผลให้ทางร้านมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น
ก็ตอนนี้ก็รู้สึกโอเค แล้วก็ขอบคุณทางจังหวัดที่เปิดโอกาสให้เรามีเงินสดหมุนเวียนในร้าน เพราะว่าแต่ก่อนที่แรกเลยก็จะเป็นเงินผ่านแอป Food Panda มันก็จะไม่มีเงินสด มันก็ทำให้เรา ก็วิตกกังวลว่าไม่มีเงินสดหมุนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็ตอนนี้ก็จะมีเจลล้างมือ แล้วก็จัดที่นั่งห่างกันหนึ่งเมตร แล้วก็มีอ่างล้างมือ แล้วก็ประมาณว่าบอกลูกค้าว่าอย่านั่งนานให้นั่งแล้วก็รีบกลับประมาณนี้ค่ะ
สำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการ มีทั้งในส่วนที่สะดวกนั่งทานที่ร้าน และสะดวกซื้อกลับไปทานที่บ้าน
ในความรู้สึกส่วนตัวแล้วนะเราคิดว่ายังมันยังไม่ถึงขั้นปลอดภัย เราควรจะซื้อใส่ถุงกลับบ้านดีกว่า นะได้ส่วนพอร้านเปิดเนี่ยก็โอเคแล้ว โอเคเราหาสามารถที่จะมาซื้อจับจ่ายใช้สอยได้ แล้วก็ซื้อไปกลับบ้านทานที่บ้านดีกว่า ความปลอดภัยมันจะเกิดกับตัวเราเองและก็บุคคลข้างๆด้วย
ก็รู้สึก ถ้าเราถนัดไปกินแบบสั่งกลับไปกินที่บ้านมากกว่าเรารู้สึกปลอดภัยมากกว่าค่ะ
ครับเพราะว่าเวลาออกมาข้างนอกเนี่ยเวลามาทานข้าวเนี่ยชอบทานที่ร้านค้าเสร็จตั้งแต่แรกเลยครับพอเวลาทานเสร็จปุ๊บก็กลับบ้านพักผ่อนไม่ต้องยุ่งเรื่องอะไรอย่างอื่นเลยครับ
สะดวกสบายกว่าค่ะ คือแบบว่าเราสามารถมานั่งกินที่ร้านได้ แล้วก็มันสะดวกกว่าแบบเราจะต้องซื้อของกลับไปกินที่ห้องอะค่ะ ค่ะ
และถึงแม้ว่าหลายมาตรการมีการผ่อนปรนแล้ว แต่เราทุกคนยังต้องรับผิดชอบตัวเอง รับผิดชอบต่อสังคม เพื่อก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ปรับสักนิดพิชิตโควิด สิบเก้า ณัฐวุฒิชูสำริดถ่ายภาพ พัชรินทร์สิริ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร รายงาน